สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปี๊ยกข้าวปุ้น by กะฉ่อน ในโหมดของกะฉ่อนพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้กะฉ่อนดอทคอมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานประจำปีของวัดบางแวกนะครับเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสามนะครับ เป็นงานประจำปีของวัดบางแวกนะครับ บรรยากาศครึกครื้นสนุกสนานน่าดูนะครับ และที่กำลังเห็นอยู่นี้นี่คือโรงอาหารหรือโรงทานของทางวัดนะครับ ได้มีคณะสิงโตเยอะแยะมากมาย และตอนนี้ผมก็อยู่กับหัวหน้าคณะสิงโต และเป็นผู้ร่วมจัดกิจกรรมการประกวดสิงโตที่วัดบางแวกป๋าชูครับ เจ้าของคณะสิงโตโบสถ์บนรายละเอียดเป็นยังไง ต้องถามป๋าชูครับ สวัสดีครับป๋า
ครับสวัสดีครับ
เอ๊วันนี้มีงานแข่งขันประกวดสิงโต
อ๋อวันนี้ก็มีการโชว์การต่อตัวของคณะสิงโตต่างๆ
ครับ ครับ
ที่ดังๆในกรุงเทพมหานคร
ประมาณกี่คณะพี่พอจะจำได้ไหม
เก้าคณะครับ
โอ้โหเก้าคณะเลย
ครับก็จะมีคณะเก่งๆทุกคณะมาออกท่าทางกันว่าการต่อตัวของ
ครับ
ของสิงโตเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม อันนี้ต่อไปนี่จะเป็นการประกวดหรือว่าเป็นอะไรครับต่อไปเนี่ย
เป็นเป็นการประกวดทีละคณะ
ทีละคณะเลย
ทีละคณะ
โอ้โห ก็เจ๋งๆทั้งนั้น
คณะหนึ่งก็จะเล่นสามไม้แล้วก็จะวนกันไปเหมือนดัมมี่
สามไม้ อืมอืม
คณะคณะที่หนึ่งเล่นจนไปถึงคณะที่เก้าแล้วก็กลับมาเริ่มคณะที่หนึ่งใหม่
ครับ ครับ อ
ว่าใครืจะมีการลูกเหยียบหัวชูบาชูมือยกขาแล้วแต่ใครจะท่าทางใครจะแน่นกว่ากัน
ม โอ้โห
วันนี้สนุกมากครับวันนี้
สนุกมากนะ
ครับผม
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ คลิปต่อไปท่านผู้ชมจะได้ชมการประกวดสิงโตกันแบบสดๆจะๆเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่วัดบางแวกแห่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้นะครับอ้าวเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมพิธีเททองหล่อพระรูป และพิธีมหาเทวาภิเษกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับ งานวันนั้นนะครับ อย่าลืมครับเราจะแจก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีนะครับ เป็นพระผงนะครับอ้าวและท่านผู้ชมยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณได้นะครับ ตลอด สี่ วาระตลอดปี ห้าแปด นี้นะครับ ได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม ถ้าเป็นทาง Socialcam ก็กะฉ่อนดอทคอม ถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค่ายเพลงกะฉ่อนดอทคอม และ Facebook ของเราครับที่ กะฉ่อนคลิปเด็ดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณป๋าชูมากนะครับ
ครับครับ
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ